นี่เจอ พี่คริส อะไร อะไรกินไหมอันนี้กินไหม กินป่ะ ให้ดมก่อนให้ดมนี่นี่ ให้ดม เอาไหม เอาป่ะเอาป่ะรอสุกก่อนนะมันยังไม่สุก มันยังไม่สุก แต่วันนี้มีของใหม่ครับ ไม่เห็นว่าพี่เขาจะกินมันญี่ปุ่น อร่อยมาก เดี๋ยวแกะให้กิน หาเลยขึ้นมาเร็วเมียวเร็วเมียวกินก็ขึ้นมา ใส่หม้อลมร้อนครับอ่ะมางี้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  มาข้างหลัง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  มา อ่ะ แกะ นี่ ของอร่อยด้วยนะแพงด้วยนะ นั่งลงสินั่งลงน้ำลายหยดลงป่า คางเคยคางเคยคางเคยที่คางเคยโอ้โหอ่อนขนาดนี้เข้ามาดู อ่อนขนาดนี้ โอ้โห คุณแม่ก่อน ดูซิว่าคราวนี้ใส่ปากจะกินเลยไหมหรือว่าจะรอสักทิ้งคายทิ้งก่อนแล้วค่อยกินอ่ะ อร่อยจริง มันญี่ปุ่นอร่อยไหมอร่อย มันญี่ปุ่นอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะอร่อย เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่พี่มะขวิดกินนะครับ อร่อยไหมคะ เอาอีกไหมคะ โอ้โหใส่หายใส่หาย ช้าๆเอาอีกไหม อร่อยไหม อร่อยแล้วรอหน่อยรอโชว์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 นะรอโชว์นะโอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยเอ้ยโอ้โหกินกับอากาศด้วย โอ้โหอะไรเล็กหน่อยเล็กหน่อย เล็กหน่อย เล็กหน่อย เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอา มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมา สุกยังวะเนี่ย โอ้โหคางเกยตับ เดี๋ยว เมื่อวานซื้อมามันห่ามไปนิดนึง ก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะพี่ปิดรอเดี๋ยวนะ ของชอบพี่ใช่ไหม โอเคสุกแล้วกินได้มา เหมียวกินที่ไหนละเหมียวอะ นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยให้ดมก่อนให้ดมก่อนใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม โอ้ย น่ากินมาก ใช่ไหม จมูก ใช่ไหม ขอปาก อันนี้ที่หนูอยากกินโอ้ย นี่ครับอะไรจะอร่อยเท่าไอ้นี่ไม่มีแล้วล่ะ มา ให้ภูเดียวนะกินเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวร้อนใน ผลไม้ชนิดหนึ่งที่พี่ชอบที่สุด หมาอื่นบ้านไหนกินบ้างครับทุเรียนเนี่ยนอกจากหมา โอ้โห เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม อร่อยมากเลยนะดมก่อนดมก่อนเฮ้ยไม่ดมเลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่ดมเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้ดมก่อนดีดมก่อนก่อนกินต้องดมก่อนนะว่าอร่อยป่ะหอมก่อนหอมหอมหอมไหมหอมไหม หอมเอาไหมเอา ชิ้นใหญ่ไปชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กๆหน่อย เอาไหมคะอร่อยไหมคะ ชอบไหม ชอบไหม ชอบ อะไรจะมาชอบเท่าทุเรียนไม่มีอีกแล้วจริงๆ เอาป่ะ อ่ะพอก่อนเดี๋ยวร้อนใน นี่ครับ ชอบที่สุด เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาป่ะ